สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาไป ชมนะครับคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะฮะที่อยู่แถว อำเภอลานสกานะครับ ก็เป็นคาเฟ่ที่ ค่อนข้างที่จะ เปิดมานานพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความคลาสสิกนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ
ซึ่งคาเฟ่ที่กำลังจะไปอยู่นะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะไป บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีนะครับ แล้วก็อากาศสดชื่นเลยนะครับ เห็นวิวภูเขาเห็นวิวต้นไม้นะครับ แล้วก็ได้ดูธรรมชาติด้วยนะครับร่มเย็นสบายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ แวะมาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็แนะนำให้มาเช็คอินนะครับ ตอนนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ แล้วก็รถก็ไม่ได้ติดด้วยนะครับ การสัญจรสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ผ่านโซนในเมืองของอำเภอลานสกานะครับ แล้วก็เราจะเจอกับคาเฟ่หลายที่เลยนะครับ ที่ขับรถผ่านนะครับ และแล้วเราก็ถึงกับ สถานที่ที่เราต้องการมาแล้วนะครับ ก็คือ บ้านเล็กหน้าหุบเขานะครับ The Little House นะครับ ก็เป็นคาเฟ่ที่ อยู่มาหลายๆปีแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คนก็เริ่มไปคาเฟ่ใหม่หมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อยากมาคาเฟ่เก่าๆนะครับ เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศนะครับ แล้วก็ได้ย้อนวัยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเคยมาประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ยาวนานเลยนะครับ เข้าไปนะก็จะมี เป็นโซนนะครับ เป็น ล็อบบี้นะครับ ไว้สำหรับสั่งอาหารนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มตรงนี้ได้เลยนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ เมนูนะครับก็จะส่วนใหญ่จะเป็นน้ำนะครับ ซึ่งผมก็ได้สอบถามนะครับ เมนูอาหารก็ไม่มีนะครับ มีแต่น้ำแล้วก็มีเมนูขนมปังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมแต่ละมุมนะครับ ที่ไว้สำหรับเช็คอินถ่ายรูปได้เลยนะครับ มุมสวยๆนะครับ แล้วก็วิวธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บรายละเอียดจากข้างในคาเฟ่นะครับ ไปยังข้างนอกคาเฟ่นะครับ เดินมาดูวิวข้างนอกนะครับ เราก็จะเห็นเป็นภูเขาแล้วก็ลำธารแล้วก็ต้นไม้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นจุดเช็คอินของคาเฟ่บ้านเล็กณหุบเขาเลยนะครับ เพราะว่า วิวข้างหลังก็จะเป็น background นะครับ จะเป็นวิวภูเขาวิวต้นไม้นะครับ วิวธรรมชาตินะครับ ที่สวยงามเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถนั่งบริเวณตาข่ายตรงนี้ แล้วก็หรือว่าจะนอนก็ได้นะครับ แต่ว่าเขามีกฎว่าห้ามยืนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะตกหล่นไปนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่สูงนะฮะ อ่า ถัดมานะครับ ผมก็จะข้ามมาโซนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นโซนนั่งแล้วก็ถ่ายรูปเหมือนกันนะครับ เราสามารถนั่งกินน้ำแล้วก็รับประทานขนมนะครับ รวมไปถึงดูวิวแล้วก็เช็คอินจุดนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น วิวเหมือนกับเราเป็นกรอบรูปนะครับ อยู่บนบันไดนะครับ แล้วก็วิว background ก็จะเป็นภูเขาเลยนะฮะ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถัดไปแล้วก็จะเห็นเป็น โซนของมุมถ่ายรูปนะครับ เป็นชิงช้านะฮะ อ่า แล้วก็เราก็สามารถนั่งแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ
ตามอะไรลงเลยไหม
ได้แล้วปิดไปเลย
ไปเห็นไหม ตอนนี้เมนูน้ำก็มาเรียบร้อยนะครับ อืมคงครับ อันนี้ก็เป็นคาราเมลบานาน่านะครับ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งก็เป็น ลาเต้นะฮะ ส่วนปิดท้ายด้วยขนมหวานนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ตัว
อันนี้ก็เป็น honey toast นะ
mix berry
mix berry นะก็มีกล้วย มี mix berry มีกีวี มีสตรอเบอรี่นะครับ ก็ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปน้ำตกกันต่อนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเวลา relax นะฮะ วันหยุด จะเห็นได้ว่าลูกค้าเนี่ย เอ่อ ไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่บรรยากาศข้างหลังเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต กินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวกันต่อ
โอ้โหแยกเลย อืม อืม รสชาติอร่อยครับ ครับตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปน้ำตกท่าแพกันต่อนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครเข้ามาดูฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
นี่พาพาไปนี่